สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว เหมือนเดิมค่ะ คนสวย คนสวยสตูลของเราเปิดฉากมามาขอรายงานตัวกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะ กำลังสำรวจสำรวจเบาะค่ะ พอดีแม่ซักเบาะให้เพิ่งเอามาให้ใหม่ เอาเบาะที่เพิ่งซักเสร็จมาให้ใหม่น่าจะมีกลิ่น กลิ่นอยู่กลิ่นที่ไม่ใช่กลิ่นที่ของพวกเขาปกติค่ะ ก็เลยสำรวจดมดูอยู่ อ่ะเด็กๆกลุ่มโน้นทำอะไรกันลูก เด็กๆนะคะ เช้ามาก็จะแบบเนี้ยค่ะ ไม่ไปไหนหรอกก็จะอยู่มุมนี้กัน ถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้กินข้าวเช้า ตราบใดที่พวกเขายังไม่กินข้าวเช้าก็จะพากันนั่งรอกันอยู่ตรงนี้ค่ะ มุมนี้ เพราะว่า เวลาให้อาหารแม่กิ่งก็จะให้ตรงโซนนี้เนาะ ให้อาหารพวกเขากินโซนนี้กัน รอค่ะ รอแม่ เนี่ย เดี๋ยวต้องทำ เนี่ยค่ะ มื้อเช้าเด็กๆก็จะกินวันละสองกล่องเนี่ยค่ะ กินอาหารเปียกวันละสองกล่องเนาะ ก็เป็นอะไรที่ หนักหนาเหมือนกันค่ะสำหรับอาหารบ้านเรา เพราะว่าพวกเขาก็ไม่ใช่ว่ากินแต่อาหารเปียกก็มีกินอาหารเม็ดด้วย เพราะว่าอาหารเม็ดแม่กิ่งก็จะวางไว้ให้เขากินได้ทั้งวันค่ะ อาหารก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกัน อาหารเปียกน่าจะกินได้อีกสองวันค่ะ กินได้อีกสองวัน ท่านใดเมตตาเด็กๆก็สนับสนุนอาหารให้เด็กๆได้นะคะ กินได้อีกประมาณแค่ สองสาม วันสำหรับอาหารเปียกที่มีอยู่ ครั้นจะไม่ให้กินเลยก็สงสารค่ะ สงสาร แล้วเดี๋ยววันนี้ถ้าแม่กิ่งทำอาหารให้เด็กๆกินเสร็จ ทำงานบ้านเสร็จอะไรเสร็จ แม่กิ่งก็จะแวะไปที่โรงพยาบาลค่ะ แวะไปที่โรงพยาบาลไปดู ไปดูบุญมีเนาะ บุญมี บุญมีที่แม่เกียงเขาเอาไปไว้ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็จะต้องไปเซ็นเอกสารอะไรให้คุณหมอ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ สำหรับบุญมี ก็ตอนนี้ก็ให้คุณหมอดูแลไปก่อนค่ะ คุณหมอไปดูแลไปก่อนเบื้องต้นเนาะ เพราะว่าน้องก็เท่าที่ฟังจากแม่เกียงก็แย่มาเหมือนกัน แล้วก็ผอมมากเหมือนกัน น่าจะขาดน้ำขาดอาหารนะคะ ก็เบื้องต้นก็ให้คุณหมอดูแลตรงส่วนนั้นไปก่อน เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะแวะไปดูเรื่อยๆค่ะ แวะไปดูเรื่อยๆ ก็จะอัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าน้องเป็นยังไง ชีวิตชีวิตหนึ่งเนาะ โอ้ยพ่อคุณพ่อคุณ พ่อคุณลุนช่อง ทองพูนค่ะ กระโดดขึ้นเกาะแม่ โอ้ยพ่อตัวดี ชอบนะคะ ชอบกระโดด เวลาแม่ยืนอยู่เนี่ย เวลาแม่ยืนถ่ายคลิปอะชอบกระโดดขึ้นเกาะแม่เขา อาชาตูนชาตูน ชีวิตชีวิตหนึ่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรมา ถ้ามันลำบากสุดๆ แล้วก็ปล่อยผ่านไม่ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับ แมวเนาะ แมวที่แบบลำบากมา ไปเหยียบน้องอ่ะลูก ฮะ เด็กๆตระกูลทองก็จะแบบปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยแบบนี้แบบนี้ค่ะ คือพอยังไม่ได้กินข้าวก็จะยังไม่มีแรง พวกหนูยังไม่มีแรงกระโดดโลดเต้นให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นเหรอลูก ฮะ อ๋อ นอนหมดเรี่ยวหมดแรงกัน โอ้ น่าสงสาร น่าสงสารจังเลยลูก นอนหมดเรี่ยวหมดแรงรอแม่นะคะ รอแม่ทำอาหารให้กิน แต่ละคนแต่ละคน เดี๋ยวถ้ากินเสร็จก็คึกคักได้ค่ะ คึกคักได้ เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะลูกนะ ถ่ายคลิปส่งให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นความปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยของพวกหนูก่อน แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะทำอาหารให้กิน ท่านใดเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองก็สนับสนุนอาหารมาให้เด็กๆได้นะคะ ถ้าเป็นอาหารเปียกบ้านเราก็จะกินอาหารตัวนี้ค่ะ คาร์ลอสเนาะ ลิกาลอส อาหารเม็ดก็ใกล้จะหมด อาหารเปียกก็ใกล้จะหมดค่ะ ทั้งแม็กซิม่าทั้งเอ่อ คานินฟิตค่ะ อย่างที่แม่กิ่งบอกเนาะ ตอนนี้แม่กิ่งก็ให้เด็กๆกินมื้อเย็นเป็นคานินฟิตเอา มื้อเช้าก็กินเป็นอาหารเปียก ก็มาให้พวกเขากินอาหารเปียกแค่มื้อเดียวแล้วค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นไม่ไหวจริงๆ ยังไงก็ เอ็นดูเมตตาเด็กๆด้วยนะคะ สนับสนับสนุนอาหารมาให้เด็กๆได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ